สวัสดีผู้ชมท่านด้วยกันครับ ตอนนี้อยู่ในเกม minecraft นะครับ ในเกม minecraft เอาชีวิตรอดนะครับในโลกมังกร นะครับ วันนี้ผมว่าผมจะมาเขาเรียกว่า ทำฟาร์มนะครับ ทำฟาร์ม แต่ก่อนอื่น ผมใจนี่ เก็บของก่อน ผมจะทำกำแพงก่อนครับทำกำแพงเสร็จก็น่าจะ ทำฟาร์ม ชื่อไม่แน่ใจว่าหินจะพอหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจว่าหินจะพอหรือเปล่า ผมว่าน่าจะไม่พอ เฮ้ย มีคนมาต้อนรับด้วย โอเค ไป เนี่ย เออ เดี๋ยว เอ๊ะ เจมตายแล้ว มันต้องสูงประมาณ4บล็อกนะท่านผู้ชม ว่าไอ้นี่น่าจะไม่พอ ไม่ใช่ผมผิด ไม่ใช่แบบนี้ ไอ้นี่ก่อน จะสร้างแบบนี้ ผมผิดขอโทษผิด ผมจะไอ้นี่ก่อนจะสร้างแบบ ไอ้ กั้นของตัวนี้ก่อนนะครับก็เดี๋ยว ผมค่อยสร้างกำแพงตรงนี้ กันนี่ก่อน เดี๋ยวค่อยแบบมาตี โอเค ประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมค่อยให้นั่นนะ สร้างก็เลย รอบตรงนี้ก่อนนะเฉพาะรอบตรงนี้ ปรับไป มันมืดมากเลย กันแบบ กำลังซอมบี้พวกนี้เกิดครับ ไม่จะมืดแล้ว เพราะถ้าเกิดมันเกิดใช่ไหมโคตรอันตรายเลย โอเค มันจะได้ไหม โอเค โอเค เอ้ยผิด เนี่ย ตัวมันไม่ถึงกันเลย เอาถึงแต่ โอเค ไปนอนก่อนดีกว่า ผมขอนอนก่อน เดี๋ยวกลางคืนเมื่อไรมันจะอันตราย ไม่ได้ นี่ ก็ถ้าเกิดผมไม่ทำแบบนี้ใช่ไหมโคตรอันตราย มาอีกแล้ว เฮ้ย เฮ้ยมาคาบดาบเลย ไหนนะมาดู มาคาบดาบอ่ะ ดูดิมันพาเพื่อนมาด้วย ไปไหนเอ้า เอ๊ะ คาบดาบ เห็นไหมโคตรอันตราย เดี๋ยวค่อยว่า นะครับ โอเคครับ เฮ้ย หน้าใหม่นะเดี๋ยว ไปแล้วเนี่ย หินไม่พอหรือแค่นี้ก็ยังไม่พอ เราต้องหาเพิ่ม เอาเฮ้ยดูดิ โดนมาที่หน้าฐานได้ด้วยโดดมาที่หน้าฐานเลย เกินไป กระโดดมาที่หน้าฐานได้เลย นี่โอ้ติดหน้าต่างไปเลยนี่ ดูดิ ติดหน้าต่าง การดิน นี่วะ เอ้ยดินมันน่าจะยังไม่พอ แต่ผมดูก่อนว่าระยะมันได้ไหมถ้าเกิดไม่ได้ผมก็จะต้องแบบ ขุดทำในใต้ดินนะผู้ชม ถ้าเกิดผมไม่ทำอย่างนี้ใช่ไหมมันจะอันตรายแน่นอน วัดระยะ สี่ ประมาณ 1 2 โอเคได้ไปน่าจะได้ โอเค ตอนนี้โอเคได้ไหม โอเคระยะพอดีเลย ลงมา ตาย ตาย ไปน้ำ ตรงนู้นเป็นป่าสีชมพูเลย โอเค เดี๋ยวถ้าเกิดผมทำฟาร์ม ค่อยว่ากันนะ ลองคราฟ นั่นประตูเหล็ก ประตูเหล็ก ใส่ เนี่ย ประตูเหล็กแล้วก็ ไม้เนี่ย เดินภาพ ตรงนี้ นี่ภาพนี้มาโอเค นี่แหละ แล้ว โอเควางไป แล้วที่เก็บ นี่มา โอเค ไป แล้วก็ นี่มา โอเคพอดีเลย ก็ วางน้ำไปเชียร์ ลืมไปนี่นะ ตามมา นี่มา โอเค ก็ ตอนนี้ เราทำการ วางทอด นี่ก็ตีก็ได้ แต่มันก็จะดูไม่ค่อยสวยนะถ้าเกิดเราตี นะ ก็จะดูไม่ค่อยสวย กระตุกนิดนึงขอโทษนะ กระตุกนิดนึง ตอนนี้ผมค่อยๆเติมนะครับ แล้วก็ ตอนนี้ ก็ นี่ สองบล็อกดีกว่า สองบล็อกเดียว เนี่ย จะได้ไม่เกะกะด้วย ใช่ไหม นี่ก็ได้ มันจะดูละลายตา ใช่ไหม ผมว่าผมน่าจะมันจะไม่เกิดแล้วมั้งตรง ข้างล่างนั่นแหละแปลงข้าว นี่ก็ได้ แปลงข้าวขนาดเล็กนะครับท่านผู้ชม นี่เอ้า นี่มันขึ้นมาได้เฉย นี่ ขึ้นมาได้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวต้องเป็นนี่นะ เดี๋ยวก่อน ไอ้นี่ไป มืดอีกแล้ว ครับนอนก่อน มืดเลยนะ ผมว่าผมขยายเพิ่มดีกว่า เท่านั้น ขยายไปพักเพิ่มเลย เดี๋ยวมันจะไม่พอ โอเค ข้าวมี ครับ ต้องการอีกสาม ดูดิ คนนั้นถือดอกไม้ผมรอถือดอกไม้รอผมเลยมันดูมันอุ้มมันได้ประเด็นอ่ะ โอ้นู่น วัว เรื่องเกิด อะไรเงี้ย ประเด็นผมจะเดินไปเอาน้ำมันเลย ดูไม่ผม เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เดินเข้ามาในบ้านผม เฮ้ย ประเด็นมันจะขึ้นมาได้ไง นี่มา มันเด็กก็อยู่ด้านล่างนี่ โคตรน่ากลัวที่เกิดมาสร้างกำแพงผมว่า ผมน่าจะเรียบร้อยอ่ะ เดี๋ยว รอผมสร้างกำแพงก่อน รอเพชร แล้วผมมีเพชรกี่ก้อน เพชร5 ก้อน ปรับตัวเป็นสองไม่ได้อยู่ เดี๋ยวค่อยไปหาเพชรนั้นทีหลัง เฮ้ย ยิงติดพิษอะประเด็นนี้ยิงติดไฟอะ มันไป ลงยิงติดไฟอะท่านผู้ชม อ้าวมันตายแล้ว ใช่ปะ ผมตายแล้ว โคตรโหด ไปนี่ ตักน้ำก่อน เออโอ้โห เป็นดงเลยอ่ะเกิดเป็นดงเลยท่านผู้ชม ผมจะไปเอาของยังไงอ่ะ เกิดเป็นดงเลย ดาบเพชรด้วยนะประเด็น ผมต้องรอ โอ้เหล็กผมก็ โอ้ย โอ้มันจะเอวเลย เหล็ก แจ็คเหล็ก ผมยังไม่ได้นั่นน้ำเลยประเด็น ใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวน้ำยังไม่ได้ไปเอา สะดุ้งเลย มาดิ วิธีฆ่ามันเป็นอย่างนี้ โอ้ย ประเด็นมันยิงติดไฟอ่ะ เหมือนหน้ายิงกันเอง ยิงกันเองดิ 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 ยิงกันเองดิโอ้ ยังไง ตายแล้ว โอ้ โคตรอดเลยลูกพี่โคตรโหดโคตรโหด เอ้าคือ อะไร ตายแล้ว ไปดิ ช่วยช่วย มาดิ โหตะกอโหตะหงโหตะหง เชยเชยมันเป็นไงเป็นไงล่ะ เชยเชยเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวนะมาดิ ช่วยกันไหนไม่ได้ละ เชยเชยมันไหน เชยเชย นี่ มาดิ เฮ้ยประเด็นมันดอกไม้ดอกอานไม้ด้วยท่านผู้ชม ดีนะเนี่ยมันดอกอานมาให้ด้วย ดีสบายเลย ดีสบายเลย ดีนะที่ผมสร้างอันนี้มาก่อนที่ผมไม่สร้างผมว่า ผมไม่ได้นี่ไม่ได้เดิน ตายไป เอาหายไปแล้วเดี๋ยว โอเค หายไปแล้ว มีคนอาการเฉยๆนะ ได้อ่านมาโอ้สวยเลย ได้อ่านมาเยอะอยู่นะ ประเด็น ก่อนอื่นเอาน้ำกันก่อน ใช้ได้ได้อ่านมากี่อันเลย3ชิ้นอ่ะ เหมือนมาแจกอ่านให้ผมฟรีๆเลยอ่ะ เอ้า pickaxe ไม้ เอ้า pickaxe เหล็กกับ pickaxe เหล็ก หายไปไหน pickaxe เหล็กหาย ผมลืม ตีก่อน นี่เจอละ <coughs> โอ้ก็ได้เอมเมอรัลด์ได้อาร์มไม่ด้วยโคตรดวงดี เก็บของไปก่อน ครับกดปึ๊บ แป๊บนึง ก่อน งั้นสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกัน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ